มันถูกใจอ่ะ มันได้รถถูกใจอ่ะครับ
ครับ ครับพี่ประสิทธิ์ ได้รถถูกใจก็เลย
บริการดี นะครับบริการดี
ครับผม วันนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นฤกษ์ดีของพี่ประสิทธิ์เลยก็ว่าได้ครับวันนี้ผมนำรถเบนซ์จัดส่งแบบออนไลน์อีกแล้วครับพี่ประสิทธิ์นะครับเป็นลูกค้าออนไลน์ซื้อรถแบบออนไลน์นั่นเองครับเลยซื้อผ่านมือถือ
นะครับ
100% เลยเนาะพี่ประสิทธิ์เนาะ
ครับผม
แอบไม่เคยเห็นตัวรถจริงมาก่อนหรือเรียกง่ายๆว่าซื้อรถผ่านมือถือเลยก็ว่าได้ครับซื้อรถแบบออนไลน์ได้แล้ววันนี้ครับที่ MUNGGON USED CAR ครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาท่านมาชมการส่งมอบแบบ ONLINE 100% กันว่าเป็นยังไงเดี๋ยวตามผมมาชมพร้อมๆกันเลยครับ วันนี้นะครับก็เป็นฤกษ์งามยามดีอีกหนึ่งวันนะครับผมวันนี้นะครับผมนำรถ Mercedes-Benz C350e นะครับ ขึ้นรถสไลด์อีกแล้วนะครับผมคันนี้นะครับจะไปจัดส่งนะครับที่จังหวัด ปทุมธานีหรือว่ากรุงเทพมหานครนั่นเองครับผมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าลูกค้าท่านนี้นะที่ซื้อรถคันนี้ไปนะครับเป็นลูกค้าออนไลน์นะครับซื้อรถแบบไม่เคยเห็นตัวรถจริงมาก่อนหรือเรียกง่ายๆว่าซื้อรถผ่านมือถือเลยก็ว่าได้ครับเดี๋ยวผมว่าจะขออนุญาตโทรหาลูกค้าก่อนเลยนะครับลูกค้าท่านนี้นะครับพี่ประสิทธิ์นะครับผมซื้อผ่าน ONLINE 100% นะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตโทรหาลูกค้าก่อนเลยครับว่าทำไมถึงเลือกออกรถกับทาง MUNGGON USED CAR ครับขออนุญาตโทรครับ ตอนนี้อยู่ในระหว่างการโทรนะครับผม ฮัลโหลสวัสดีครับพี่ประสิทธิ์วันนี้นะครับผมนำรถพี่ประสิทธิ์นะครับเตรียมขึ้นรถสไลด์แล้วนะครับคันนี้เลยเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนกล้องนะครับ คันนี้เลยนะครับ
ครับ
Mercedes-Benz C350e นะครับพี่ประสิทธิ์
ครับผม
เดี๋ยวผมจะพาเดินชมรถอีกรอบหนึ่งนะครับผมก่อนที่จะเดินทางเนาะอันนี้คือ
ครับ ครับ
ทีมงานพี่รถสไลด์นะครับผมแล้วก็คันนี้คือน้อง
ครับผม
C350e ครับเดี๋ยวผม
เดินชมรอบคันก่อนเลยนะครับผมนี่นะครับอันนี้คือท้ายนะครับเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการใช้รถเนาะก็คือท้ายตรงนี้เป็นท้ายไฟฟ้านะครับและคันนี้สามารถชาร์จแบตได้ครับแบตจะอยู่ฝั่งซ้ายมือตรงนี้ของที่ติดของข้างหลังนะครับเราเปิดมาครับ เปิดมาปุ๊บนี่จะเจอกระเป๋าสองใบอันนี้กระเป๋า first aid นะครับหรือคู่มือปฐมพยาบาลแล้วก็ตรงนี้คือตัวไฟฟ้านะครับตัวชาร์จแบตนะครับผมตัวนี้ผมจะเก็บไว้ให้ตรงนี้วิธีการใช้ก็ง่ายๆครับเสียบมันจะมีขั้วอยู่สองขั้วก็คือเสียบกับไฟบ้านกับเสียบกับรถครับเอาตัวไฟขั้วเนี่ยเสียบกับไฟบ้านแล้วก็เอาตัวปลั๊กเนี่ยเสียบใส่ตรงนี้ ใช่แล้วก็ชาร์จได้เลยนะครับผมประมาณนี้ผมขออนุญาตเก็บให้ก่อนขออนุญาตเก็บให้ก่อนนะครับอันนี้คือ ฝาท้ายไฟฟ้าครับตอนนี้วิธีการใช้ง่ายๆเดี๋ยวผมส่งคลิปให้ดูอีกทีนึงวิธีการใช้ครับวิธีการชาร์จเนาะที่เราติดได้ครับอันนี้ก็เตรียมส่งรถ
สไลด์เรียบร้อยนะครับผมอันนี้ก็เบื้องต้นละกันผมเอกสารเนี่ยเดี๋ยวจะเก็บไว้ในเกสรถนะครับตัวที่ผมแจ้งไปใบสัญญาซื้อขายแล้วก็กุญแจสำรองนะครับผม โอเคครับพี่ประสิทธิ์ครับผมขอสอบถามนิดนึงครับว่าทำไมพี่ประสิทธิ์ถึงเลือกออกรถกับ MUNGGON USED CAR ครับผม
ครับรถสวยคุณภาพดี แล้วก็ คือยังไงอ่ะมันถูกใจอ่ะมันได้รถถูกใจอ่ะครับ
ครับ ครับพี่ประสิทธิ์ ได้รถถูกใจก็เลย
บริการดี นะครับบริการดี
ครับผม
ทันใจ
ครับพี่ประสิทธิ์ต้องขอบคุณพี่ประสิทธิ์มากก็คือซื้อรถแบบออนไลน์เลยซื้อรถแบบไม่เคยเห็นตัวรถจริงเลย
โอเคครับ
ซื้อผ่านมือถือ
นะครับ
100% เลยเนาะพี่ประสิทธิ์เนาะ
ครับผม
ใช่ครับก็วันนี้ก็เป็นเรื่องดีของพี่ประสิทธิ์นะครับก็ขอให้รถคันนี้นะครับนำพาเงินนำพาทองนะครับเข้าบ้านร้อยเท่าพันเท่าแล้วก็มีความสุขกับรถคันใหม่นะครับเดี๋ยวรถสไลด์จะเดินทางออกตอนนี้เลยแล้วก็จะถึง
ครับ ครับ
กรุงเทพอีกประมาณน่าจะประมาณช่วง ประมาณเย็นๆครับเดี๋ยวผมจะส่งเบอร์ทางรถสไลด์ให้อีกทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราประสานงานกันคุยกันอีกทีหนึ่งครับพี่ประสิทธิ์ครับ
ได้ ครับ
ได้ครับถ้างั้นเดี๋ยวผมขอตัวส่งรถก่อนแล้วเดี๋ยวผมส่งคลิปวิดีโอแล้วก็ส่งข้อมูลให้ในไลน์นะครับพี่ประสิทธิ์นะ
โอเคครับ
ได้เลยขอบคุณพี่ประสิทธิ์อีกครั้งนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ได้ครับสวัสดีครับ นี่ก็คือการส่งรถแบบออนไลน์นะครับลูกค้า happy เรา happy ได้รถสวยๆไปใช้นะครับผมอยากได้รถที่ใช่เหมาะกับคุณอย่าลืมนึกถึง MUNGGON Used Car ครับซื้อรถแบบออนไลน์ได้แล้ววันนี้ครับที่ MUNGGON Used Car ครับ